สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็พบกับเจ๊แดงในปู่ 40 ปู่ 40 เพิ่นก็ส่งตัวเลขเข้ามาให้ทางไลน์เนาะค่ะ ได้ยินว่าประหัตว่าเพิ่นเข้าตั้งแต่งวด 03 เนาะค่ะ ก็มา 90 เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 4 67 ค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้ส่งเข้ามาให้ บน บน บนเด่น 5 นะคะเนาะ บนเด่น 5 ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ ให้มีความสุขหลายๆ ในเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ หรือว่าวันเนาเฮา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเอิ้นวันเนาค่ะ เจ๊แดงก็ขออนุญาตเขียนให้เนาะค่ะ ตามที่ปู่เพิ่นให้มา ขอบคุณปู่ค่ะ ขอบคุณมากๆ เมตตาส่งมาให้เจ๊แดงได้ดูเป็นแนวทาง ก็เลยอดบ่ได้ค่ะ ที่ให้ FC เบิ่งนำค่ะ ได้ดีๆ เด็ดๆ มาก็ต้องเอามาเผยแผ่ เราเป็นสื่อกลางนำเสนอตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เจ๊แดงก็ได้มาก็มาบอกท่านผู้ชมอีกต่อหนึ่ง ล่างเพิ่นบ่นี่ ล่างนะคะ เด่นล่าง มื้อวานเจ๊แดงก็เบิ่งคลิปพหัสอยู่ ทีนี้เช้ามาเห็นปู่เพิ่นส่งเข้ามาให้เนาะค่ะ เด่นที่ 5 กับ 6 ค่ะ เด่นที่ 5 กับ 6 แล้วก็เอามายิงใส่ 789 789 เนาะค่ะ มันก็ได้แก่ 67 67 ตรงกับหวยเจ๊แดงเลยค่ะ 68 ดังมาสองสามงวดแต่ยังไม่เคยออกเลย 69 ดังงวดที่แล้ว 57 ค่ะ 58 ค่ะ 58 ก็ยังไม่เห็นออกนานแล้ว 59 ก็ยังไม่เห็นออกเลย ตัวสวยๆ เจ้ามือชอบกันตลอดนะคะ ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ลอตเตอรี่เพิ่นยังบ่กัน แต่ว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่น่ะ ซื้อแล้วก็ ซื้อแล้วมันก็เบิดไหมคะ ไม่สามารถที่จะพอแก่การตลาดได้เนาะ ครั้งเพิ่นก็วงที่ 75 85 05 กับ 35 เป็นเลขที่ชื่นชอบเจ๊แดงนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็โทรมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะ 0928892568 ครีมจัดโปรลดราคาอยู่ค่ะ เมษานี้เท่านั้นนะ สงกรานต์นี้เท่านั้น รีบทักกันเข้ามาค่ะ ชุด 1,150 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง ฟรีค่ากล่อง ฟรีค่าส่งค่ะ ค่าส่งฟรี ค่ากล่องฟรีนะคะ กล่องก็ได้เสียเงิน 3 บาทค่ะ ค่าส่งเพิ่นก็แพงค่ะ เฮาส่งด่วนให้เบิดซุคนนะคะ ส่งด่วนให้ตลอดเลย หลายปีมาแล้ว ไม่มีส่งธรรมดา มีแต่ส่งด่วนค่ะท่านผู้ชม ถ้าหลายมื้อน่ะ ก็เป็นที่ไปรษณีย์ของท่านบ่นำจ่ายเนาะ หรือท่านไม่รับสาย ไปรษณีย์เราก็ไม่สามารถที่จะไปส่งได้ แต่ท่านโอนเงินน่ะ โทรไม่รับสาย ไปรษณีย์เขาก็ไปส่งถึงบ้าน ผู้ใดโอนเงินน่ะ ท่านบ่อยู่เขาก็ไปส่งถึงบ้าน ถ้าบ้านไม่อยู่เขาก็จะโยนเข้าไป <laughs> ถ้าอยู่ หรือถ้าบ่อยู่เขาอาจสิฝากข้างบ้านไว้เนาะค่ะ ก็ถามซะก่อนเด้อค่ะ ถ้าหลายมื้อถามคนข้างบ้าน ถามลูกถามหลานที่อยู่ในบ้าน เพื่อเขาเอาขึ้นไปให้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ยาสายตา ครีม แล้วก็แคลเซียม แคแม็ก บำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูกปวดเกาต์เนาะค่ะ ลดบวมของเกาต์ แล้วก็ยาสายตาเป็น 12 ออยพลัส อาหารเสริมนะคะ จะพูดว่ายาก็ไม่ใช่เนาะ เป็นอาหารเสริม เน้นที่ดวงตานะคะ ผลไม้หลายชนิดนี่ เน้นที่ดวงตา ตับอ่อน แล้วก็หัวใจเนาะค่ะ กินกันได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ในวัยเจริญเติบโตนะคะ 20 30 ขึ้นไปค่ะ ถ้าวัยเด็กน้อยอยู่ก็บ่อยากให้กินปานใด เพราะร่างกายเขาจะซ่อมแซมส่วนสึกหรอ แล้วก็พัฒนาการขึ้นมาใหม่ของเขาเองเรื่อยๆ เนาะ สำหรับวัยที่ถอยลงมาค่ะ ถอยขึ้นไป 30 เนาะ 20 30 40 50 นี่กำลังกินดีค่ะ 40 ถึง 70 กำลังกินดีค่ะ ของปู่เฮาเพิ่นก็ให้ที่ 05 เนาะค่ะเนาะ 25 35 นะคะ 75 85 ข้างบนค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปโค้งสุดท้ายคุณกัลยาเนาะค่ะเนาะ คุณกัลยามาแล้วโค้งสุดท้ายงวดก่อน โอ้ย เข้าเต็มเต็มเลยค่ะ วิ่งตัวเดียว 09 เนาะ 9 เนาะ ค่อยคลิปเจ๊แดงว่าขอโค้งสุดท้ายเด็ดๆ แน่ เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วค่ะ แล้วของปู่ข้างล่างก็เด่น 5 ข้างบนก็เด่น 5 ค่ะ แต่สิมาบ่งวดนี้ รอติดตามชมเนาะค่ะเนาะ เด่น 5 ก็มี 58 ถ้าเด่น 6 ก็มี 68 นะคะ ข้างบนเด่น 5 ตัวเดียว 75 85 05 ก็น่าลุ้นค่ะ ข้างล่าง 76 67 ก็น่าลุ้น เพราะว่าเจ๊แดงฝันเนาะ นานๆ ฝันที บ่ค่อยจะฝันเด้อค่ะ ฝันตั้งแต่ปีที่ออก 53 น่ะ 63 น่ะ เอ้ย 53 ฝันเห็นเลขลอยขึ้นมาจากศาลปู่ ก็เลยมาถูกเนาะค่ะ แต่ปีนั้นล่ะก็บ่ฝัน งวดนี้ฝันว่าคนเขียนค่ะ คนเขียนให้ 76 เนาะค่ะ ตรงกับเลขปู่พอดีเนาะค่ะเนาะ เด่นที่ 5 50 52 53 57 58 5 ข้างบนค่ะ แต่อย่าลืมซื้อล่างไว้นำก็ดีคือกันเนี่ย ลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว 05 25 35 05 ก็ตรงกับแม่สว่าง 75 85 35 ก็ตรงแม่สารคาม 67 ข้างล่างแฮงตรงกับเจ๊แดงฝันบัดนี้ เอ้า นะคะ ก็ตัวเดียวกันเนาะ 75 เนาะ ซื้อบนซื้อล่างได้ค่ะ 95 อีกตัวหนึ่งนะคะ มีแต่ตัวเด่นๆ มีแต่ตัวดังๆ เลยค่ะ 05 ก็มีโอกาสนะ 05 บนซื้อได้ค่ะ ล่างแม่สาวเพิ่นดับไปแล้วเนาะค่ะ โอ้ ตัวเลขสวยๆ งามๆ ปู่เพิ่นก็เข้ามาสองสามงวดแล้วค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ <laughs> เว้าเรือเว้าเลย เว้าล่วงเว้าเลย ใจมันไปก่อนปากค่ะ ปากมันไปก่อนใจเนาะค่ะ หลายท่านก็คงสิเบิ่งช่องพหัสไปแล้ว หรือเบิ่งแล้วลืมเด้ค่ะ เบิ่งแล้วก็ลืมถ้าบ่จดไว้น่ะนะ แต่เจ๊แดงก็เบิ่งอยู่มื้อคืนก็ยังลืมเนาะ แคปไว้พุ้นเด้อ จั่งสิบ่ลืม เปิดแคปไว้ปานใดก็ยังมาลืมเปิดเบิ่งอยู่เด้ค่ะ เนาะ บัดสิซื้อน่ะ เอาก็มี 67 68 69 ข้างล่าง 57 58 59 ข้างล่างเนาะค่ะ เลขเขาเจ้ามา 5 บางเจ้าก็มา 6 นะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ 65 บ่จับ เพิ่นก็ไปจับตัวใหม่ เอาขอให้ออก 67 เนี่ย เจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่ไปกำง้างหนึ่ง 10 กว่าใบเนาะค่ะ เลขความฝัน ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่เป็นหยัง นักเลงพอเนาะ บ่ถืกมื้อนี้มื้อหน้าก็ถืก ถืกมื้อนี้มื้อหน้าก็อาจสิบ่ถืกก็ได้ค่ะ เนาะ ก็ขอท่านผู้ชมโชคดี สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ 0928892568 ค่ะ แคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ แก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาบำรุงกระดูกบำรุงข้อต่างๆ เสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงค่ะ ไม่ผุง่ายแตกง่ายรักษาฟันพร้อมค่ะนะบำรุงฟันด้วย แล้วก็ 12 ออยพัทอาหารเสริม 12 ออยพัทมี 12 ผลไม้นี้คือผลไม้ที่บำรุงสายตาบำรุงตับอ่อนบำรุงหัวใจบำรุงทุกส่วนในร่างกายเลยค่ะ น้ำมันอหย่างเนาะอะโวคาโดก็มีนะคะ มีทุกส่วนในร่างกาย 12 ออยพัดตาฟ้าตาฟางนี่ก็จะว่ากินแกงเห็นหงเนาะค่ะเนาะได้รับการตอบรับดีขายดี สั่ง3กระปุกกระปุกละ450ค่ะ3กระปุกกระปุกละ450นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ